มันกลับมาอีกแล้วค่ะทุกคน ถ้าใครเนี่ยอยู่ในวงการการทำหน้าการฉีดหน้าหรือว่าวงการความงามเนี่ยจะเคยเห็นเจ้าสิ่งนี้ คือที่เขาเรียกกันว่าเมโสสะกิดผิว หรือว่าเมโสสะกิดหน้าใส หมอเคยเห็นมันฮิตเมื่อสักแบบ 4-5 ปีก่อน แล้วก็หายไปนานเลย และตอนนี้มันกลับมาอีกแล้ว หมอจะมาพูดให้ฟังว่าสิ่งนี้มันดีหรือไม่ดียังไง เดี๋ยวลองดูกันก่อนนะ คนที่ขายก็คือเป็นชาวบ้านนี่แหละเนาะ แล้วก็มาขายให้ชาวบ้านด้วยกันเอง โดยที่ไม่มีความรู้ทางการแพทย์อะไรนะคะ ลักษณะการขายเนี่ยก็จะเป็นเซตเป็นขวดยาอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นแอมเล็กๆ สมมติเซตหนึ่งจัดมาให้ 3 แอม 4 แอมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมาบอกว่าถ้าหน้ามีปัญหานี้นะใช้เดือนละ 4 เซตหน้ามีปัญหาหนักใช้ 5 เซต 6 เซตอะไรอย่างเงี้ยมีการจัดโดสจัดอะไรให้ด้วย แล้วก็มีการทำคลิปสอนวิธีสะกิดนะคะ วิธีการเนี่ยเท่าที่หมอดูก็คือให้คนไข้เนี่ยเอาอุปกรณ์มามี syringe มีเข็มมาหักยาเอาเอง แล้วก็ดูดเองนะคะ แล้วก็มานั่งสะกิดสะกิดสะกิดเองอย่างเงี้ย ถามว่ามันช่วยอะไรไหมนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยการสะกิดพวกนี้นะคะ พอคนไข้ไม่มีความรู้ทางการแพทย์ใช่ไหม ปกติเวลาหมอทำหัตถการเนี่ยเราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า sterile technique นะคะ หรือว่าเป็นเทคนิคการปลอดเชื้อ ตรงนี้เนี่ยถ้าคนไม่รู้ทำไม่ดีไม่ถูกวิธี มันก็ทำให้อุปกรณ์หรือว่าปลายเข็มอะไรของเราเนี่ยมันมีเชื้อโรคได้ แล้วก็พอเราเอามาสะกิดใช่ไหมมีการเปิดแผลที่ผิวหนัง อาจจะมีการติดเชื้อได้นะคะ ข้อ 2 เลยก็คือยาที่เอามาให้เนี่ยเป็นยาอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ที่แน่ๆเลยหมอบอกเลยนะเพราะยาพวกนี้ไม่ผ่านอย.หรอก เอามาฉีดมั่วๆฉีดเข้าหน้าเรานะคะ ก็อาจจะแพ้หรือไม่แพ้ก็ไม่รู้ ต่อให้แพ้ก็เอาผิดไม่ได้ เพราะเขาก็บอกว่าเอาก็เธอแพ้เอง แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นหมอ แพทยสภาก็มาดูแลตรงนี้ไม่ได้ด้วยนะคะ อีกข้อหนึ่งก็คือถามว่ามันจะดูดซึมดีไหมเห็นบอกว่าแค่สะกิดนิดเดียวตื่นมาหน้าใสเลยถ้ามันทำได้ขนาดนั้นเนี่ยเวลาเราฉีดหน้าการฉีดอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องมาฉีดฟิลเลอร์ฉีดอะไรแล้วสิใช่ไหมเพราะว่ามันแค่สะกิดสะกิดนิดเดียวอ่ะหมอคิดว่าการที่หน้าใสเนี่ยหนึ่งอาจจะเป็นการอุปมาไปเองนะคะสองเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการที่เหมือนกับว่าเราทาครีมทั่วๆไปนั่นแหละพอเราทาเยอะๆๆใช่ไหมผิวหนังมันก็มีการดูดซึมบ้างตื่นเช้ามาหน้ามันก็ดูผ่องได้ โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับการที่ว่าสะกิดพวกนี้เพราะว่าหมอคิดว่ายามันไม่น่าจะลงไปเท่าไหร่เขาสะกิดแค่ปลายเข็มนิดเดียวเองอะเสี่ยงต่อการติดเชื้อเปล่าๆเนาะยาไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็ไม่ได้ซึมลงไปจริง อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็จะแบบเหมือนโฆษณาว่าแก้สิวฝ้ารูขุมขนกว้างนู่นนี่โอ้โหสารพัดปัญหาในยาชุดเดียวเนี่ยมันไม่มีทางจะรักษาได้ขนาดนั้นนะคะ หมอแนะนำว่าถ้าใครมีปัญหาอะไร ก็คือให้มาปรึกษาหมอแล้วก็รักษาเป็นจุดๆไป อันนั้นจะดีกว่านะคะ
Dr. Vii Aesthetic Clinic.